สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เมย์จะพาทุกคนค่ะไปล่าปลาช่อนแบบวิถีชาวบ้านนะคะ กับหนุ่มนักล่าที่ เอฟ ซี ให้ฉายาว่า พรานปลามือหนึ่งค่ะ นั่นก็คือพรานต้อมค่ะ เจ้าของเพจที่มีชื่อว่าต้อมคนทำมาหากิน ซึ่งมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านผู้ติดตามนะคะ และอีก เจ็ดแสน ซับใน YouTube ค่ะ เพราะรูปแบบและวิธีการล่าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองค่ะ และทริปนี้เมย์จะพาทุกคนไปที่อำเภอแม่ลาจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
โอ้ ทุกคนตัวนี้ไซส์สามค่ะ พออยู่กับเมย์แล้วมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ เราถึงหมายแล้วนะคะ น่าจะเป็นหมายนี้แหละที่เขาบอก น่าจะเป็นคลองสาธารณะนี่มีคนยืนตีเหยื่ออยู่ โอ้ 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 เข้ามาลึกมาก เฮ้ยพุทราป่าเต็มเลยอะแถวเนี้ย นี่คือใจไม่ได้ไอ้ลึกนึกอะไรเลยนะ อยากอยากกินพุทราป่า ผลระดับสิบ เราถึงหมายแล้วนะจ๊ะ ทีมงานพี่ต้อมก็ถึงแล้ว โอ้ย ไปไป สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
สวัสดีใกล้ๆอีกรอบครับเมื่อกี้ไกลไปเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง <laughs> ให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย
ครับผมดำครับตัวจริง
<laughs>
ลุยแก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใกล้ๆอีกรอบนึงครับ
เดี๋ยวมาดูเหยื่อพี่เขานะคะ ที่เขาใช้ในการปักวันนี้เราจะปักเบ็ดหรือว่าเป็นเบ็ดลาวคะ
ปักครับ
อ๋อใช้ปักใช้เป็นคันไม้ไผ่แบบนี้ใช่ไหมคะ
เป็นเบ็ดคันใช่เบ็ดเบ็ด ใช่ครับคันไม้ไผ่เบ็ดตรงนี้
อ๋อโอเครู้เรื่อง อุ้ย
ตัวเหยียเลยครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันคือตัวอะไร
เป็นทากลิ้นหมาครับ
ใช้เหยื่อแบบนี้ตกเหรอ
ใช่ครับ
เมมี่เพิ่งรู้ว่าปลาช่อนมันชอบกินแบบนี้ด้วย
ใช่
ปกติ
เดี๋ยวมันไต่ออก
ก็จะเจอแบบว่าใช้อะไรนะ ใช้เขียดอะไรพวกนี้เขียดสด
ครับ
ลูกปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขียดสู้ไม่ได้ครับ
เออ อ๋อเขียดก็ยังสู้ไม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับเขียดสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้
อืม
ไอ้ตัวนี้เล่นแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ เขียดจะตัวเล็กครับ
อ๋อแล้ว แล้วทากลิ้นหมาอย่างนี้คือไปหาจากไหนอะหรือว่าต้องซื้ออย่างเดียว
มันมีวิธีหาผมก็ได้ทำไว้ในช่องด้วยแล้วก็
อ๋อค่ะ
เราไปหาแบบสดๆก็คือประมาณหลังสองทุ่ม เราไปเดินเลาะๆส่องตามพื้นอย่างเงี้ยครับมันจะไต่ออกมากินใบไม้ครับ
อืม อืม ค่ะ
แต่กลางวันเราก็ต้องไปดูเมือกที่มันทางเดินแล้วก็เราไปเขี่ยใต้ใบไม้มันจะนอนอยู่ครับ
อ๋อ วิธีการหาไปติดตามในช่องได้ อ่ะ
ใช่
ก็คือเคยทำคลิปไว้แล้ว สอนไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันยังไงบ้าง
ผมแยกก่อนครับ ต้อง
วันนี้เราใช้กี่คันคะเนี่ย
โอ้
เกือบร้อยครับ
เกือบร้อยคัน
เกือบร้อยคันเลยเหรอ
มีหักไปหลายคันอยู่
หักไปหลายคันนี่คือ
เกี่ยวเกี่ยวไม้ครับเกี่ยวไม้
อ๋อเกี่ยวมา
<laughs> ปลาไม่ได้กิน
แหม
เกี่ยวไม้เลย
นึกว่าแบบโดนปลาตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนั้น
ก็คือปลาหมอ
ก็คือทุกคนเราวางเย็นนี้นะ พี่ต้อมบอกว่าสามารถไปเก็บได้เลยอะช่วงหัวค่ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง ดูได้เลยครับ
คือมันกินเลยทุกคน
กินเลยครับ
แล้วก็เราจะไปเก็บอีกทีหนึ่งช่วงเช้า
ใช่ครับ
อืม
ปลาหมอมันจะกินเหยื่อหมดก่อนครับ เราต้องคอยเปลี่ยน หนึ่งรอบก่อนที่เราจะกลับไปพักอย่างนี้ครับ
อ๋อ หมายถึงว่าเราลงรอบนึงแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเหยื่ออีกรอบนึง
ใช่ครับ
เพราะว่าปลาหมอมันจะมากวน
ใช่ครับแล้วก็มีปลาใหญ่ด้วย
อืม
ปลาหมอด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเริ่มดึกขึ้นไป ปลาหมอปลาเล็กจะไม่ค่อยกวนครับ มันจะมันจะเน้นแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย
อื ม ถ้าลงไว้ประมาณคืนนึงเนี่ย
คืนหนึ่ง
ได้เยอะสุดประมาณกี่กิโลที่ที่พี่ต้อมเคยได้อะ
คือล่าสุดนี่คือผมยังไม่ถึงเช้าเนาะ ถ้าผมดูกลางคืนแล้วก็เช้านี่
ค่ะ
น่าจะมียี่สิบ ยี่สิบโล
อู้ ยี่สิบโล
ใช่ครับน่าน่าจะนะครับ
ต่อคืนแล้วงี้พี่ต้อมเอาไปทำอะไรอ่ะ
ผมมาภาคกลางผมไปไล่แจกญาติญาติ
ถ้าเป็นเมมี่ทำไงรู้ไหม เมมี่จะไปขาย
ว่าปลาบ้านผมราคาสูงครับ แล้วเรามาเจอที่นี่ราคามันต่ำ
อ๋อ ราคาที่นี่เขาให้ให้เท่าไหร่คะ
เราเราเจอตัว มันน่าจะอยู่ร้อยห้าสิบมั้งฮะแล้วก็มันไซส์ไซส์โลขึ้น
อืม
เราเห็นแล้ว
ค่ะ
จะขายแล้วเสียดาย เอาไปแจกเขากินดีกว่าครับ
โอ้
<laughs> ก็เลยคิดอย่างนั้นนะครับ
อ้าวแล้วที่บอกว่าบ้านพี่ต้อมอะราคาสูงกว่าบ้านพี่ต้อมอยู่ไหน
อยู่น่านครับ
อ๋อ อยู่จังหวัดน่านเขาให้ราคาสูงกว่านี้เหรอ แถวแถวนู้นอะ
ก็ถ้าเป็นหน้าแล้งสองร้อยห้าสิบ
โอ้โหปลาไซส์โลขึ้นอะนะ
ใช่ครับ
โอ้
ภาคกลางปลามันเยอะครับ ราคามันเลยลดลงตามจำนวนปลา
อ๋อค่ะ อ๋อ
ก็เหมือนปลาสวายภาคกลาง
ค่ะ
กิโลละยี่สิบกว่าสามสิบกว่า
ค่ะ
พอขึ้นไปน่านโลละร้อยครับ
อืม อ๋อ เข้าใจแล้ว
นี่แหละครับ ต้อมคนทำมาหากินกับเมย์ครับ ขอบคุณครับ
ดูอยู่พี่เมื่อเมื่อวานดูพี่ยกเบ็ดอยู่อะ
ใช่ครับ <laughs> วันนี้มาปักครับ
นั่นไง มีเอฟ ซี ด้วย
ขอแล้วครับพี่วันนี้ปลาขอหนึ่งวัน
พี่ใหญ่ๆเยอะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
พี่กลับบ้านได้แล้วค่ะอ๋อเราเล่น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  ไล่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเกี่ยวกันเลยนะคะว่าเกี่ยวแบบไหน
มึงเลือกตัวใหญ่ๆครับ
อืมเลือกตัวใหญ่ๆหน่อย โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องมือสั่นค่ะไม่ต้องมือสั่น หิวเหล้าหรือเปล่าคะ <laughs> หิวเหล้าหรือเปล่า
สั่นจริงนะเนี่ย
เริ่มเริ่มได้เวลา
ไม่พี่ต้องให้กำลังใจไง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
โอเค แค่นี้ครับ ให้ตะขอโผล่เลยครับ คือคือปลางับคือโดนเป๊ะเลยครับ
อ๋อเราเกี่ยวร้อยไปแบบ
ใช่ครับ ต้องกลับด้านครับ คือ
กลับด้านเอา
ใช่ครับ ไม่ต้องเกี่ยวตามท้อง
คล้ายๆเกี่ยวไอเนี่ยอะไรนะติ้งปลาสวายปะ
น่าจะใช่ครับ
ประมาณนั้นอ่า
นั่นนะครับให้ตะขอโผล่
อุ้ยทำไมเมือกมันเยอะเงี้ย
เยอะพี่เมย์เดี๋ยวเลือกล้างออกยากนะ
แล้วเราวางเว้นระยะห่างประมาณไหนคะ
มันแล้วแต่หมายครับบางทีมีผักเราก็สับทีหน่อยถ้าโล่งเราก็ห่างหน่อยครับประมาณนี้
อืม อ๋อห่างหน่อย
ใช่เราอ่านด้วยว่าปลามันจะอยู่ตรงจุดไหนแต่มันไม่แน่นอนหรอกเพราะว่าข้างล่างมันจะ มันอาจจะมีตอ แต่พยายามเรามองแค่ข้างบนผิว
อ๋อค่ะ
ให้แบบว่า มันน่าจะมีตัวเราอ่านข้างบนก่อน
คือเราปักไม้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราความลึกอะเท่าไหร่
ความลึกก็ประมาณแล้วแต่ครับเหยื่อทากนี่ไม่จำกัดครับ
อ๋อไม่จำกัด
ก็คือเราอย่า
แล้วแต่เลย
ใช่ครับอย่าถึงพื้นถึงพื้นพวกหอยจะกินเราก็ให้ไม่ให้หอยขึ้นไม่ถึงประมาณสักห่างจากพื้นคืบหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อห่างจากพื้นคืบนึงก็ได้
หรือลงจากผิวลงไปสักคืบหนึ่งก็ได้หรือไว้ริมริมผิวน้ำก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ ก็คือเราจะปักแบบสลับกันไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคือไม่มันไม่มีการวัดที่คงที่
อ๋อค่ะ
แต่ขออย่างเดียวอย่าให้ถึงพื้น
อ๋อโอเค
แค่นั้นเอง
รู้เรื่อง
<chuckles>
เราไปให้กำลังใจพี่สองคนดีกว่า ว่ากี่โมงเขาจะปักเสร็จเนี่ยร้อยคันเนี่ย <laughs> ฮะ
นี่ซูมอยู่
ที่ที่ลงไม่ได้เราก็จะลง เออมีความ
ลองลองสไลด์โชว์สักทีดิคะ สไลด์ลงน้ำให้ทีนึง
พี่จะเอาช็อตเหรอพี่จะเอาช็อตจริงเหรอ
นี่คาดว่าเราจะเดินไปสักกี่กิโลคะเนี่ยปักหมดเนี่ย
ประมาณ กิโลนึงครับ
โอ้เดินไปกิโลเลย แล้วปกตินอกจากปลาช่อนแล้วเคยได้ปลาอะไรบ้างไหมคะที่มันแบบว่ามากินอะ
ปลากดครับ
อ๋อปลากด
ใช่
ได้บ่อยไหมคะ
ถ้ามันเยอะก็ได้บ่อยอยู่ครับ
ปลากดใหญ่ๆอะนะ
แต่แต่ในคลองนี้แต่ในคลองนี้ไม่ไม่เคยได้
ปลากดอะไรคะปลากดเหลืองเหรอ
ปลากดเหลืองครับ
อ๋อของดีเลยนะ โอเคถือกล้องให้หน่อยอุ้ย
อะไร
อ๋อดินร่วง นี่ใช่ไหม ยาง เกี่ยวทั้งหัวเหรอ
เจอตรงไหนก็ได้พี่ลองดู
อันนี้คือตรงหัวมัน แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้หรือเปล่า
ได้หมดครับ
อ๋อได้หมด ไม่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  เออ เฮ้ยเมือกมันออกมาแล้วลูก ได้ไหมแบบนี้ ถูกไหมคะ
ได้ครับ
แล้วเราก็ปล่อยตัวเบ็ดไว้แบบนี้เหรอคะ
ใช่
อ่าแล้วเราก็ปัก
ปักตัวไหนก็ได้พี่ที่ปักลงอ่ะ
โอ้ย ไม่ใช่แล้วเราต้องเอานี่ลง <laughs> ใช่ไหมอย่างนี้ กดลงไปอีก ได้ไหม
ได้ครับต้องกดปักแน่นๆพี่
เราต้องปักเข้าไปอีกเหรอ
เผื่อเผื่อปลามันตัวใหญ่ไงมันถอดคันเบ็ดเราไปเลย้นะ
โอ นี่เหรอลึกประมาณไหนคะ
ใช่ครับ ได้ตรงนี้ก็ได้
ประมาณนี้เหรอ
ได้เลยครับ
อ๋อโอเค เออจริงๆทุกคนเมือกมันแบบว่า ติดแบบ ยิ่งกว่าเมือกปลาอีกอะดูดิ
มันไม่ค่อยออกนะ
เออไม่เข้าออก เจอแล้ว นี่ พุทราที่ฉันชอบ พุทราป่าลูกจะเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ รสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวานเก็บเอาไปตากแดดนะให้ลูกมันแห้งๆแบบนี้แล้วเขาเอาไปทุบๆๆแล้วก็ไปเชื่อมโคตรอร่อย อร่อยจริง อืม กินไหม
เจอของโปรดอีกแล้ว
อืมน่าอร่อย
เอาเลยเอาเลยไม่อยากแย่ง
เฮ้ย อุ้ย ทุกคน ตรงนี้แดงเต็มต้นเลย อ้าวอุ้ย อุ้ย ร่วงจริงด้วยอ่ะเลยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย นี่ใส่ไปในช่องว่างๆไหม ทุกคนคะคันที่เมย์ปักพี่เขาบอกว่าปลาติดแล้ว เหลือเชื่อ
ปลาไม่เฮงละ
จริงปะเนี่ย
ไปดูเลยไปดูเลย จริงๆไปดู
อันไหนอะ
คันที่พี่ปักนั่นแหละที่กล่องโฟมอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยทุกคนไปแล้วแล้ว เฮ้ยจริงๆด้วย นู่นน่ะติดเบ็ดอยู่ตัวเบลอเลยนี่วิ่งมานำหน้าเขาเลยนี่ยังไม่รู้เลยต้องทำไงต่อ
ขึ้นเลยครับ
ดึงขึ้นเลยเหรอ
ดูเลยครับ
อุ้ย อุ้ยแล้วมันไม่หักเหรอคะ
ไม่หรอก ดึงตรงๆเลย
ตายแล้วเมมี่ ไม่ถอนไม่ขึ้น เราถอนไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยเหรอ
นี่
อุ้
โอ้
ยไฟดี นี่ มาแล้วปลาช่อนฝีมือการปักของเมมี่ สุดยอด โอ้ ดึงแค่นี้เองเหรอ โอ้ มันมันได้ง่ายจัง เอาวะ เหยื่อปงเหยื่อปลอมไม่ต้องตีแล้ว เปลี่ยนแนวดีกว่าทุกคน มาปักเบ็ด เฮ้ย อีวัว
โห
เรียบร้อยเลย
ฮะ
เหยียบขี้วัวไปแล้ว <laughs> โอ้ทุกคนมันกินเร็วจริงๆอะอย่างที่เขาบอกจริงๆ ตอนแรกเราคิดว่าจะต้องรออีกทีตอนเช้าเลยนะ โอ้โหกินเร็วกว่าที่คิด พี่แต้มแม่ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ
หลังเดียวหนึ่งแต้ม
ประมาณสักโลหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ใช่โล
ประมาณโลหนึ่งค่ะ เบ็ดปล เองกับมือเลยนะ
เอาล่ะเอาล่ะโดนคนล่ะ
จริง
นี่โดนขิงแล้ว
เอออย่าให้เสียหน้านะตั้มนะ
พี่ตั้มต้องให้ได้ตัวใหญ่กว่าเมนา
ตายแล้วผม
หนึ่งโลนะยืนพื้นนะ
พี่เมธ
ปักแค่อันเดียวมันก็ยังมากินน่ะ เป็นไปได้ยังไงอะทุกคน
โดน ผมโดนขิงไปแล้ว
เอาทุกคนเตรียมก่อไฟแล้วค่ะ
เดี๋ยวยุงมาครับ
ไม่ใช่อะไรนะยุง ใกล้มืดแล้ว
ยุ่งมา
ผิงไฟกันเถอะ
เอาจริงไหมเอาจริงก็
เอาจริงค่ะเอาจริง
เอาจริงนะ
จริงเลยเนี่ย ระหว่างนั่งเฝ้าปลากันคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาย่างปลาที่เราได้มาแล้วหนึ่งตัวจากฝีมือเมเม่ <laughs> โอ้ยอยากกินปลาพี่ต้อมว่ะ
ดูเอาละเอาละตายแล้วตายแล้ว
ก็สิบปีแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ครับเป็นสิบ
อ๋อ ปลาช่อนของเมมี่ค่ะย้ำอีกแล้ว <laughs> พี่ต้อมบอกย้ำจังเลย ทาเกลือเรียบร้อยนะคะบ้างเรียบร้อยแล้วเราก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า นี่แหละอาหารมื้อค่ำของเรา
เราต้องถอยไฟหน่อยนะครับ
เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน
มันจะไหม้ครับ
ปล่อยไฟก่อน
อืม
ถอยไฟออก หน่อยนึง
เขี่ยไฟไปทางหางหน่อยเพราะหางมันอยู่ที่ต่ำ
โอ้โหนี่แหละ
จีจัด รายการอาหาร รายการอาหาร
เอามา
นี่เราจิ้มเกลืออย่างนี้เลยเหรอ
เอาไหม
จิ้มนิดนึง
อ๋อ
จิ้มเยอะมันเค็ม เนื้อหวาน
เออ
เนี่ย
หวานครับ
เนี่ยมาหยุดตายมาหยุด
ปลาสด
หวานมาก
สุดยอดครับ
อือหือ มีเกลือปลาแรมปลาแรมนิดนึงนะ
ใช่ครับ
กูจะเข้าแล้วนี่
แต่ถ้าน้ำจิ้มสามรสนี่สุดยอดนะครับ
เออ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อย่างว่าเลยเราไม่ได้ เตรียมอะไรมาเราก็กินแบบนี้แหละมีแบบไหนเราก็กินแบบนั้น
มีนี่ครับ ไอตัวนี้เล่นงานผมเนี่ยนี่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 
<laughs> แหม
โอ้ยตากล้องก็โดน <laughs> จี๊ดอยู่นะครับ
ได้ยินเสียงตบอยู่หลังกล้องนะคือตากล้องนี่โดนลุมด้วยด้วยยุงนะเนี่ย
กล้องกล้องกล้องสั่น กล้องสั่นนี่แหละ อุ้ยเหี้ยมาโอ้โห
นี่เต็มลิ้น
โคตรหนักเลย
ยุงหน่อยมายุงหน่อยครับ
ช่วยตบหลังนะคะ พี่พี่พี่คนข้างหลังตบตบแรงๆเลย ลองชิมหน่อยดิ
น้องโอก็ได้ครับพี่
ฮะ
น้องโอ
โอ้โห
น้องโออาจจะน้องโอจ้ะ
กรึบ
อืม
แมวแมวมาแมวมา
อืม
เบา พี่อย่าไปกินเขาผมจะได้แล้วผมผมกิน
พอสิบเอ็ดมามาก็ได้
เป็นไงมั่ง
เฮ้ยเด้อเนาะ
มันเป็นยังไง
สุดยอดสิครับ
อืม
เต็มคาราเบล
ทีมงาน ส่องกบของเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
สองกบ
ใช่ครับ
ไปสายติดหัวหมดเลย
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายเปล่า
ฮะ ต้องแหวกกันขนาดนี้
รอลุ้นเขาออกมาโชว์
เออรอลุ้นนี่ว่าว่าไซส์ไหนติดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
เห็นไหม
โอ
โอ้
้
ไซส์เกือบโลคร
อื้อหือั
บ
ไซใหญ่ไซใหญ่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาโชว์หน่อย
นี่ไง
โอ้ยยังเล็กกว่าของเมย์เยอะเลยค่ะ โยนทิ้ง
ยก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 โอ้ไปไหนมาวะ
อื
โอ
มอื้
ไซส์ดีอยู่
มอืม
ก็คือตอนนี้ปลาเห็นนิ่งๆอย่างนี้คือหมดแรงแล้วนะคะเพราะว่าน่าจะติดเบ็ดสักพักหนึ่งแล้วแหละ มันก็เลยไม่ค่อยดิ้นแล้วนี่เรามีกระสอบ
อืม
ว้าว
เรามัวกินปลาครับ
สุดยอด
มันไปแล้ว นี่ครับ
ของงั้น
เฮ้ยหักเลยเหรออ๋อ
มันไปแล้ว
จะขออืมจะขอ
ง้าง โอ้ไปแล้ว
มันไปแล้ว ไม่เป็นไร
ขอให้โชคดี
ทุกคนมันเล่นตะของ้างเลยอะตัวนี้ต้องมีแปดสิบโลขั้นต่ำ
ฮะอะไรนะ
เวอร์พี่นี่เวอร์ไปเวอร์ไป
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ปลาละ
เวอร์ไป
Fishing Radio
Fishing Radio ล่าท้าปลา
ล่าท้าปลา <laughs>
ทุกคนมาลุ้นกันว่าพี่ต้อมของเรานะคะจะมีปลาติดสักตัวไหม <laughs> ล้อขิงกันแล้วนะสองคนนั้นน่ะ
ว่าไงต้องต้องต้อง
มีปลาไหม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 
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
เก็บเบลเลยครับ อ่าตอนนี้เก็บเบ็ดดีกว่านะครับ
อุ้ยโอ้
โดน
อุ้ย
มีโชว์ด้วยโอ้โห
จริงพี่ของจริงพี่
คันนู้นเหรอ
ฝั่งนี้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 
โอ้โหนี่เห็นตัวเลยเดี๋ยวนะ
อ่ะเห็นแล้วเออเออนี่แหละ
เออลองไปใช่ไหม
มันไปแล้ว
แจม
โอ้ย
ครับผมเอาคืนแล้วครับ
อ่า
แม่โอ้ยไซส์เท่ากันเลย
ไอ้ดีเลย
แจม
กี่ตัววะอันเนี้ย
ตัวดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโลกว่าโลกว่าตัวนี้
แจมแจม
โอ้
แจมแจม อะแจ
โอ้
มาแล้วครับ
มแจมแจม
โห
เป็นไปได้ยังไงพี่ต้อมทำได้แล้วอุ้ยใหญ่กว่า
นี่ครับใส่แขน
อื
ศอกอีกอะ
ม
นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มอาพันที
อืม
สนผมไม่สน
ผมไม่สนครับคุณเป็นคนถือกระสอบนะครับ <laughs> คุณต้องเอาปลาผมใส่
อุ้ยทากหลับไปแล้วทุกคน
น่าหลับ
มันนิ่งไปแล้วอะ
มันหลับได้เหรอ
หลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมัน
ได้เวลานอนแล้ว
มันได้เวลานอนครับ
เฮ้ยตื่นทำงานหน่อย อืม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมลงปักใหม่ครับ
ทุกคนหลังนี้โดน
จ้าโดนครับโดนไงจ้า
เนาะมาลุ้นกันตัวใหญ่ไหม
ตายแล้วครับ
อุ้ย
ใหญ่แน่นอน แนวขาวแล้ว
ขาวครับ
หลุดหรืออยู่
อยู่ครับ
อยู่หรือหลุด
อู้แต่
แต่
มันติดนี่ป่ะ
ตอจมน้ำตายครับ
อ้าว
มันตอมใช่ไหม
ตายแล้วเหรอ
ใช่ครับปลาช่อนจมน้ำตาย
อ๋อ
อ่ะ
โอ้ตายไปแล้ว
ตัวใหญ่อยู่ตัวดี ดูท่านผู้ชมครับเข้าคอนะครับ
โอ้มันกลืนลึก
ทานครับ ใช่ครับกินลึกแล้วก็ไปทานหญ้าครับ
อืมจมน้ำตายนานนะคะเนี่ยผอมเชีย
ก็ประมาณสองอาทิตย์ครับ
มันอืดแล้วมันอืดแล้วพี่
ไอโกได้ตัวแข็งปุ๊
ตัวแข็งโป๊กเลยอะติดมาสองอาทิตย์แล้ว
นะ
เออหลังนู้นโดน
นั่น
อันไหน
หลังนู้นหลังนู้นหลังนู้น
มันใจเกิน มันจะได้
ลกก็ลก
ตามไปต้องไป
โดนอีกแล้ว
ทำลายนะครับผมวันเดียวครับผม
นี
นี่
ตัวดีด้วยโอ
ตัวดีครับไปเขาเก็บครับ
้
ทันทีครับผมรับคำสบประมาทของพี่ได้แล้วนะ
ไม่ผมไม่เกี่ยวนะครับเขาขิงกันเอง
ปลา ปลาดุกรัสเซียนี่
ไม่เกี่ยวนะครับ
ปลาดุกลอง
ไม่ใช่รัสเซียครับนี่ครับ นี่ครับผม
อืม
ปลาดุกนาไซส์เหลืองครับ ไซส์เหลืองๆสวยๆเลย
ปลาดุกแท้ๆเลยเนี่ยปลาดุกนาเนี่ย
ใช่ครับ ดูตัวสวยครับ
นาเลย
ตัวเงาแวบเลยครับผู้ชม นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเมาหรือยังไง
ไม่พี่มันขึ้นยากจริง
โอ้โห
ดูดิ
ต้องลุยขนาดนี้เลยอ่ะอีกแล้วเขาบอกไซส์ใหญ่เดี๋ยวเราไปดูกัน
เราไปดูกันนะครับ
ใหญ่กว่าหัวแม่มือหน่อย
อย่าขำแล้วกันนะครับ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น ที่มาของคำว่าหล่อลื่น
มานี่ครับ
อืม
ไซส์ใหญ่ของผมครับ
เฮ้ยใหญ่มากทุกคน
นี่คือ เกือบใหญ่สุดครับ
ปลาหมอไซส์นี้ถือว่าใหญ่นะเนี่ยเอาพูดทำเป็นเล่นไป
ปลาหมอ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเอาเหยื่อไปกินแล้วเบ็ดก็ง้างทุกคนเบ็ดง้างอีกแล้ว
อืม
ให้เดาว่าน่าจะ
สามหลังละ
ไซส์โลครึ่งถึงสองโล
ใช่ครับ
อืม
แน่นอน
จบงาน สอง
เดี๋ยวนะ
พรุ่งนี้เจอกัน
หลังครับ พรุ่งนี้เจอกัน
เจอกัน
Fishing Radio มากู้ใหม่พรุ่งนี้ เรามากู้เบ็ดปลาช่อนกันอีกทีตอนเช้านะคะ โอ้มารอตั้งนานแล้วเนี่ย นัดเจ็ดโมงแล้วเนี่ย ตอนนี้แปดโมงแล้วอะไรนัดไม่เป็นนัดช้าจริงๆเลยอะ
ทีมงานพี่ต้อมมาเหรอ
เมนี่แหละ
อ้าว นู่นเขามากันหมดแล้วนู่น
เขายืนแล้ว
พี่เมย์มาอย่างครับดีตอนเช้าครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีตอนเช้าเช้า
อ๋อเช้าอะไรพี่ต้อมแดดออกแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวตอนช่วงเช้านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่าจะมีปลาช่อนมาติด จะหลงมากินเบ็ดเราอีกกี่ตัว นะ
ใช่
อืม ไป พูดอะไรหน่อยก็ได้นะ เหมือนพูดคนเดียวแล้วเหงาอ่ะ
ได้ปลาไปหลายตัวแล้วนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไป ดู เรามาลุ้นว่าโดนหรือไม่
เหยื่อไม่มีแล้ว
ใช่ครับเป็น ปลาเล็กกวน
อ๋อ
ตรงนี้อ่ะไปโดน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ตัวใหญ่ไหมเรามาลุ้นกัน
แล้วครับฐานทีครับโดน แล้ว
ทำไมมันไม่กระดุกกระดิกอะไร
มันมันล้าแล้ว
เฮ้ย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 โอ้โหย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 
ครับไงกดตามลงไป
เฮ้ย
นี่ใส่ดีใส่ดี
เฮ้ย ปลาอะไร
ทิ้งคันพี่ทิ้งคันเดี๋ยวหลุด
โอ้ย ไซส์ดีอีกหนึ่งตัวจ้า
สวยครับใส่สวย
อ๋อ
ครับพี่
โหทุกคนไม่ผิดหวังจริงๆตอนเช้า
แต่
ว่ายังไงก็ต้องได้ตัว
ใช้โลครับ
ใช่
แต่มันง้างไปเมื่อคืน
อืมตัวไซส์โลนี่ส่วนใหญ่เลยเบ็ดอ้าวอย่าพี่อย่าเพิ่งปล่อยปลานะ
เอาแล้วลงน้ำ
<laughs> ใจเย็น
ดิน
เดี๋ยวยอมรับมาว่าไปขโมยปลาใครเข้ามา
ใช่ครับเบ็ดใครไม่รู้เนี่ยผมปักออกมา
ฮะ ไปซื้อปลาจากตลาดมาใช่ไหม
โอ้อ้วนบุ๊ก
ยอมรับมา ตัวนี้ตัวใหญ่มากทุกคน โอ้โห
อื้อหือ
นี่แหละตัวเท่าขาใช่ไหม
ใช่นี่ครับไซส์นี้ทั้งนั้น
โอ้โหไซส์สองแน่นอนอ่ะตัวเนี้ย
เมื่อก่อน
บอกเลย
ต้องต้องพี่เมย์ถือจะตัวใหญ่
โอ้ใช่
ถ้าพี่เมย์ถือก็ตัวใหญ่
โหไซส์สองแน่นอน
สองขีด
โอ้โหทุกคนตัวนี้ไซส์สามค่ะ
สามขีด
พออยู่กับเมย์แล้วมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
สามขีด
เดี๋ยว อันนี้คือลูกมันไหมใช่ไหม
แม่กับลูก
มาเลี้ยงลูกอยู่ใช่ไหม ฮะที่ไปเอามาเนี่ยไอตัวนี้เลี้ยงลูกอยู่
ผมไม่รู้เหมือนกัน
มีมีตัวไหมคะ
อันนี้คันเปียกน้ำเลย
อุ้ยอุ้ยตัวนี้ก็ตัวใหญ่อะ
ใหญ่ไหม
ดึงคันยุบยุบเลย ได้ตัวใหญ่อีกแล้วค่ะทุกคนเช้านี้ ว้าวเดี๋ยวมาลุ้น
เย้ ตัวใหญ่
เป็นไงอะดึงคันแบบกดคันจุ่มน้ำเลยอะ
ใหญ่จัดเลย
ใหญ่จัด โดนอีกแล้ว จุดนี้เมื่อคืนก็โดนนะ จำได้เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอลงมาโอลงมา
ตัวใหญ่เหรอ
ไม่
ไม่ครับเหยียบน้ำ
โอ้โห
อ๋อ
เออเออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหยียบน้ำเหรอ
ปลาครับปลา
ปลา ไม่ต้องห่วงครับ ใสสวย
อืม
โอ
โอ้
้
โดนอีกแล้ว อันที่
เดี๋ยวนะ
ตามลงไว้ผมไม่เห็น
แต่ตัวนี้เหรอ
เฮ้ยติดติดริมเลย
ฮะ
สองตัวครับอ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมไปทางนู้นแล้วก็ส่องมาดูกัน
โอ้ย ติดทุกคันตอนนี้ ตอนนี้เรียกได้ว่าติดแทบทุกคันเลยนะคะ
เดี๋ยวให้จะเทียบขึ้นครับ
พี่ต้อมบอกว่าเวลาปักเบ็ดเนี่ยนะสามารถมาปักได้ทุกวันถ้าเจอหมายหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันกินทุกวันนะมันไม่ได้เหมือนแบบ เข็ดเหยื่อหรือว่าอะไรเหมือนตอนที่เราตีเหยื่อปลอมนะ เออกินดุมากอ่ะ
วันนี้อาจจะไม่กินตรงจุดนี้
ค่ะ
แล้วเรามาซ้ำ มันเข้าทีครับคือปลา ปลาช่อนเนาะมันเป็นคลองโล่งๆมันจะล่นกลับไปกลับมาตามน้ำครับน้ำขึ้นก็หนีขึ้นไปสุดเหนือสุดถ้าน้ำลงก็ขย้อนกลับมาอยู่ตรงวังลึกๆครับ
อืม
เราต้องตามตามวังให้ตามตามปลาตามกลุ่มปลาให้เจอแค่นั้นเอง
ก็เหมือนเราก็ไล่ปักไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวมันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าตัวมันก็กระจายกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ๆคือไล่ตามจุดที่มันมีตัวจิบครับ
อืม อ๋อที่มันมีตัวจิบเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ชัวร์กว่า
ใช่ครับชัวร์กว่า
มือเบ็ดมาแล้ว
ได้ไหมครับ
ได้ไหมคะเช้านี้
เพิ่งมาครับเพิ่งออกมา
อ๋อเพิ่งมามันมานะคะ
ครับผม
แต่ว่าเอาขึ้นมาก็หลายร้อยตัวแล้วค่ะพี่คงไม่เหลือแล้วพี่ดูตรงละ
กัดนี้ต้องปักเวทได้เลย
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ครับได้อยู่ สักสิบกว่าตัวละยังเก็บไม่หมดเลย
ค่ะ <laughs> หมานๆค่ะ
ครับผม
ผมจะขอถ่ายรูปบ้างเนี่ยครับ
ครับได้ได้
ง้างอีกแล้วค่ะทุกคนตัวเบ็ด
ใช่ ขนาดนี้เลย
โอ้โหง้างแบบเหยียดเลยอะ
ใช่ครับมันต้องมีใหญ่เดี๋ยวเราต้องล่ามันที่หลัง
โอ้โห แล้วงี้เราทำไงครับเปลี่ยนตัวเบ็ดเหรอ
ใช่ครับเปลี่ยนตัวเบ็ดให้ใหญ่ขึ้นครับ เยอะมาก
โอ้ตัวเบ็ดง้างเกือบเป็นสิบตัวแล้วอะ
ใช่
เดี๋ยวไอ้ที่ลงง่ายๆก็ไม่ให้เมย์ลงนะเอ๊ยยังไงวะเนี่ย ฮะให้เมย์ลงเทียบยากเนี่ยโอ้ย จริงๆ
เอาเก็บแล้วเนี่ย
เออโหต้องใช้สองมือไม่มีแรง นี่ปลาช่อนน้อย น่ารักเชียว เขามัวแต่ชื่นชมปลากันทิ้งเมย์อยู่ข้างล่าง <laughs> นิสัยอ่ะ ดูดินะพี่ต้อมทิ้งเมย์เลย
เยอะอยู่เยอะอยู่เนาะ มาดูท่านผู้ชม นี่ครับ ใส่ปลากับขวดก็ดูลุ้นๆนะครับ
ให้เทียบกับแขนเมย์ ซึ่งมันใหญ่กว่าแขนเมย์สามเท่าอ่ะทุกคน โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
มันยังไม่ใหญ่ครับ
ยังไม่ใหญ่อีกเหรอคะ
สำหรับผม มันต้องใหญ่กว่านี้
มันต้องขนาดไหนคะพี่ต้อม
ใหญ่กว่านี้อีก เยอะอยู่ครับ
ขนาดนี้
ใช่ใหญ่กว่านี้
ยังไม่ใหญ่
นี่ยังมาถือเล็กอยู่
โอ้โหพี่ต้อมเคยได้ใหญ่สุดกิโล
มันมี ผมไม่ได้ชั่งสักที <laughs> ใช่ครับ
อ้าวเหรอคะ ตัวเท่าขาเนี่ยมีไหม
ไม่เคย มีมีครับเท่าน่องมีไอ้ที่มันเหยียดๆนี่แหละผมว่านะตะของง้างนี่แหละ
ค่ะ อ่าใช่ไหมแต่ว่าต้องแก้ตัวใหม่นะพี่ต้อมบอกว่าต้องไปเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่แล้วก็เขาจะมาลองปักใหม่อีกทีดึง
น่าจะไอ้พวกนี้แหละ ใช่ ครับ
เดี๋ยวคอยติดตามในช่องพี่ต้อมแล้วกันเนาะว่าเขาจะแก้มือได้ไหม
ครับ
พี่ต้อมเมย์ยังไม่จุใจเลยมาหาพี่ต้อมวันเนี้ย
ครับต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาแก้มือใหม่
เมย์ขอสักสามสี่ อี พี ได้ไหม
<laughs> ได้ครับได้
เมย์อยากล่าหลายๆอย่างเลยอะ
ได้ได้ครับ
คือตามพี่ต้อมไปดูอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
อ่าเพราะว่าพี่ต้อมก็อยู่โซนนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าช่วงนี้อ้าวอย่าลืมไปติดตามพี่ต้อมนะคะในแฟนเพจเนาะ
ได้อยู่โซนนี้ครับ ใช่ครับ
ต้อมคนทำมาหากินแล้วก็ใน YouTube ด้วยนี่
ครับ
คนทำมาหากินของแท้
เอาพี่เมย์ต้องยก
ยกเลย
โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม โอ้ยหนักอยู่
ประมาณประมาณห้าห้าหกโล
อ๋อ สุดยอด
ขอสักห้านาทีครับ <laughs> ขอให้พี่เมย์ยกห้านาที
โอ้ พอแล้ว